โอ้ไงยูเรนัส ฉันเพิ่งนึกอะไรได้ ไม่ใช่ว่าเราเคยมีดวงจันทร์กันเหรอ
ใช่ เท่าที่ฉันเห็นนายน่าจะพลาดหลงกับพวกนั้น ส่วนฉันก็ทำพวกเขากลัวจนหนีไปหมด
นายทำดวงจันทร์ตัวเองกลัวจนหนีเหรอ ได้ไงอะ
นายลืมแล้วเหรอพวก ฉันแค่พูดหยอกๆว่าจะใช้ดวงจันทร์ของตัวเองทำวงแหวนใหญ่ขึ้น พวกนั้นดันคิดว่าฉันพูดจริงซะงั้น แล้วพวกนั้นก็ซ่อนตัวจากฉันกันหมด
งั้นนายต้องไปขอโทษพวกเขา
แต่ เฮ้ย นายอาจพูดถูก ถ้าเกิดฉันรู้ว่าพวกเขาไปไหนนะ
งั้นเราไปหาด้วยกันดีกว่า มาเถอะพวกนั้นต้องอยากกลับมาโคจรรอบนายแน่
พวกดาวเคราะห์เคลื่อนไหวแล้ว พวกดาวเคราะห์เคลื่อนไหวแล้ว
24 25 และ 26 โอเค ดวงจันทร์เราหายไปหนึ่งดวง มีใครเห็นแอเรียลบ้างไหม
เธอน่าจะไปส่องที่ขอบของแถบไคเปอร์เผื่อว่ายูเรนัสจะออกมาตามหาเรา
อ๋อยูเรนัสไอ้เจ้าบ้าพิลึกนั่น อย่ามายุ่งกับเราจะดีกว่า
ไททาเนีย เราจะทำยังไงดี
ตั้งสติหน่อยโอเบรอน เราคือดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม เป็นตัวอย่างที่ดีให้ทุกคนหน่อย โอเค
ฉันจะพยายาม ฉันแค่ ไม่อยากจะกลายเป็นฝุ่นอวกาศเพราะว่าดาวเคราะห์ชั่วร้าย
ไม่หรอก อัมเบรียลไปตามหาแอเรียลแล้วพาเธอกลับมา ไม่ว่ายังไงเราทุกดวงต้องอยู่ที่นี่
เป็นอะไรไททันทำไมถึงทำหน้าเศร้าล่ะ
ฉัน นายว่าเราทำเกินไปหรือเปล่า การปฏิวัติดวงจันทร์และการพยายามจะไปโจมตีโลก
ไม่รู้สิเราแค่เชื่อใจนาย
ใช่ เราเชื่อว่านายรู้ตัวว่ากำลังทำอะไร
ไม่สงสัยอะไรเหรอ
ไม่อะ
งั้นบางทีพวกนายควรตั้งคำถามบ้างสักนิดก็ยังดีขนาดฉันยังสงสัยตัวเองเลย
ได้เรารู้ไหมว่านายเลือกจะทำอะไรมันต้องดีแน่
ใช่ นายสมบูรณ์แบบ
เฮ้ยคิดถึงดวงจันทร์ของโลกจังเดี๋ยว นั่นใช่ดวงจันทร์ของยูเรนัสไหม
นี่ยูเรนัส ฉันว่าฉันเจอแล้วล่ะ
ไม่อะหมอนี่เป็นดวงจันทร์ของดาวเสาร์
แต่บางทีเขาอาจรู้อะไรก็ได้
เอ้ยก็ได้ นี่พวก
เคยเจอดวงจันทร์ของฉันบ้างไหม
บอกฉันเดี๋ยวนี้ขอร้องละ โถไม่เอาหน้าพรรคพวก
นายทำพวกเขากลัว
ฉันเหรอ ฉันแค่จะ
ถ้านายเคยเจอดวงจันทร์ของฉันบอกฉันเดี๋ยวนี้ แบบว่าถามจริงยูเรนัส
โอเคเมื่อกี้เจ๋งดีฮะ
ออกไปนะ อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวเราไม่ได้จะทำร้ายเธอเราพยายามจะช่วยดวงจันทร์แบบพวกเธอ
อัมเบรียลเธอมาช่วยฉันเหรอ
หวัดดี นี่เธอส่องแกนดาวฉันอยู่หรืออะไรเนี่ย
เธอกำลังวิเคราะห์ว่านายมาร้ายหรือเปล่า
ด้วยการจ้องเนี่ยนะทำไมไม่ถามล่ะ
เธอไม่พูดน่ะ
โอเค
นายผ่านการทดสอบ นายชื่ออะไร
ฉันชื่อว่าไททันเป็นหัวหน้ากองปฏิวัติดวงจันทร์เพื่อต่อต้านดาวเคราะห์ ถ้าหากเธอมีผู้นำขอร้องพาฉันไปหาที
ดวงจันทร์ของยูเรนัส ดวงจันทร์ของยูเรนัส
โอ้ช่างมันเถอะพวกนั้นคงไม่อยากยุ่งกับฉันแล้วล่ะทั้งหมดนี่ก็เพราะแค่มุกไร้สาระ
สำหรับนายมันอาจไร้สาระแต่พวกเขาดวงเล็กกว่าและไร้ทางสู้พวกเขาน่าจะเคารพนายและพอได้ยินว่านายจะทำลายพวกเขามันก็เลยทำใจยาก
ไม่ใช่หรอกไม่มีใครเคารพฉันเลยพวกนั้นเอาแต่ล้อชื่อฉันไม่ก็คิดว่าฉันเป็นดาวเสาร์ดาวเกรด
งั้นก็ว่าตามนาย
แบบนั้นเรียกให้กำลังใจกันเหรอ
โอเค
เอ๊ะถามจริงดินี่นายเป็นดาวเคราะห์หรือยอดมนุษย์กันแน่เนี่ย
แอเรียลเธอกลับมาแล้ว
ขอโทษนะ ฉันแค่อยากจะช่วยบ้าง
แค่อย่าไปแอบสอดส่องคนเดียวอีกนะคราวหน้าพาใครไปช่วยดูหลังด้วยนะโอเค
โอเคได้เลย ฉันเจอเพื่อนด้วยระหว่างทาง
ว่าไง
บอกชื่อมาดาวแปลกหน้า
ฉันไททันแล้วเธอล่ะ
ไททาเนีย
ขอจิ้นเรือนี้นะ
หุบปากดีมาส
ใครส่งนายมา
ฉันเป็นคนส่งตัวเองมาฉันเป็นหัวหน้ากองปฏิวัติดวงจันทร์และ
<laughs> กองปฏิวัติดวงจันทร์ <laughs> อย่าบอกนะว่านายวางแผนจะเผชิญหน้ากับดาวเคราะห์ เว้นแต่ว่านายอยากจะฆ่าตัวตาย
แล้วทำไมเธอถึงมาซ่อนที่นี่เธอเล่นซ่อนแอบกับดาวเคราะห์ของตัวเองเหรอ
ยูเรนัสอยากให้เราสร้างวงแหวนที่ใหญ่ขึ้น เราไม่รู้เขาล้อเล่นไหมแต่เราไม่ขอรอคำตอบหรอก
ไม่สำคัญหรอกว่าเขาล้อเล่นไหมเขากลั่นแกล้งพวกเธอทั้งโลกดาวเสาร์พวกนั้นเป็นพวกเกเรที่คิดว่าขนาดทำให้ตัวเองมีอำนาจและใช่ฉันอยากจะเผชิญหน้ากับดาวเคราะห์ถึงแม้ว่าฉันจะรู้ดีว่าฉันอาจจะพ่ายแพ้ก็ได้แต่เพราะว่าฉันขอยอมสู้ดีกว่ายอมโดนกดขี่
เรารักนายไททัน
ไททาเนียบางทีเราน่าจะ
ไม่ เราจะอยู่ที่นี่ถ้าพวกเราไปพวกนั้นจะหาเราเจอแต่ไม่มีแต่พวกเราไม่ใช่นักปฏิวัติเราเป็นผู้รอดชีวิตแบบเว้นแต่เขาจะเจอเรา
อยู่นี่เอง มาเร็ว ไม่ต้องอาย
รอแป๊บได้ไหมพวก สวัสดีดวงจันทร์ที่รักนี่ฉันเองยูเรนัสและไม่อย่าอ่านว่าหยัวเอนัสมันอ่านว่ายูเรนัสมีดาวเคราะห์หลายดวงกำลังสับสนในการอ่านชื่อและฉันรู้ว่าพวกเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแล้วก็
รีบพาเขามาหาเรา
ไม่พวกน่าจะตามเรามาแน่
เป็นการเข้าใจผิดครั้งใหญ่ที่พวกเขา
ความผิดฉันเอง
ชื่อฉันแบบนั้น
เอาไงต่อล่ะไททาเนีย
และกลิ่นฉันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ฉันก็ทำอะไรกับมันไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของสารเคมีที่สร้างชั้นบรรยากาศให้กับฉัน
นายพอจะรู้ที่ปลอดภัยไหม
ความจริงมีแค่นี้เรื่องพวกนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ
พวกเรามีฐานลับที่แถบดาวเคราะห์น้อย
แล้วมัวรออะไรกันอยู่ล่ะทุกคนตามไททันไป
กับตัวเอง ก็เลยทำให้ฉันเล่นมุกเกี่ยวกับการที่จะใช้พวกนายมาทำวงแหวนให้ใหญ่ขึ้นและสวยมากขึ้น
ต้องหนีกันแล้ว
ฉันแค่พูดเพลินไปหน่อยแล้วไม่นึกว่าดาวเคราะห์ดวงยักษ์พูดแบบนี้เกี่ยวกับวงแหวนมันจะน่ากลัวจากก้นบึ้งของแกนดาวฉันขอโทษเพื่อนของนายยูเรนัส
เมื่อกี้พูดดีมากยูเรนัส
ขอบใจ เดี๋ยวทุกคนไปไหนหมดอะ
โอ้พวกนั้นหนีไปตอนนายอ่านอยู่นะ
ถามจริงดิพวก
ใช่ยังไงก็ตามขอตัวไปตามหาดวงจันทร์แป๊บ bye
ทำไมฉันต้องคิดมากด้วยนะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร